ปารีส นิวยอร์ก ลอนดอน ใครหลายคนคงอยากไปเที่ยวสามเมืองนี้ และสัมผัสประสบการณ์ที่น่าประทับใจ แต่การเดินทางไปยังสถานที่แปลก ๆ ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักล่ะ ตัวอย่างเช่น ไปเที่ยวที่หมู่บ้านซึ่งมีแต่ผู้คนตัวเล็กอาศัยอยู่ หรือเมืองที่สร้างด้วยเพชร ลองมาดูข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่เหล่านี้กัน คุณท่องเที่ยวไปตามภูเขาที่สวยราวกับภาพวาด ทางตอนใต้ของจีน ในมณฑลยูหนาน คุณกำลังเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ที่สวยงามของธรรมชาติ และการตัดขาดจากโลกภายนอก แล้วเมฆก็ก่อตัวกันเหนือภูเขา พร้อมเม็ดฝนที่ตกลงบนศีรษะของคุณ หมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไปมาก และคุณต้องการที่หลบฝนเพื่อรอให้พายุสงบลง ในขณะที่มองไป คุณเจอเส้นทางซึ่งนำคุณไปสู่ทางเข้าหมู่บ้านแปลกๆ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเป็นคนตัวเล็ก คุณถามว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน แต่พวกเขาไม่ตอบ แต่บอกให้คุณรีบไป เพราะเดี๋ยวจะไม่ทันชมการแสดง คุณมุ่งหน้าตรงเข้าไปในหมู่บ้าน และพบบ้านหลังเล็กๆ มากมาย ซึ่งมีขนาดเล็กจนคุณแทบจะเข้าไปข้างในไม่ได้ แม้ว่าคุณจะอยากเข้าไปก็ตาม บ้านนี้ถูกสร้างขึ้นจากดินและหิน และมีลักษณะคล้ายปราสาทขนาดเล็ก ซึ่งสวยมาก ผู้คนตัวเล็กๆออกมาจากบ้าน และรีบไปที่จัตุรัสกลางเมือง คุณตามพวกเขาไป ระหว่างทางคุณเห็นรูปปั้นของนางฟ้า ตุ๊กตาผีเสื้อหลากสีขนาดใหญ่ ลูกบอลสีเงิน ชาวเมืองสวมชุดแปลกๆ เช่นชุดเกราะอัศวิน ชุดเจ้าหญิง ชุดคลุมสีเขียว ผ้าคลุมสีเหลือง และแล้วคุณก็มาถึงจัตุรัสกลางเมือง ที่ดูเหมือนโรงละครกลางแจ้ง ผู้คนตัวเล็กกำลังต่อสู้ด้วยดาบบนเวทีหลัก เต้นรำ ร้องเพลงคลอไปกับดนตรีที่สนุกสนาน มันคือการแสดง ซึ่งจัดขึ้นโดยผู้คนในหมู่บ้าน และอย่างไรก็ตาม คุณต้องจ่ายค่าเข้าชม สิบห้า ดอลลาร์ เป็นเวลามากกว่า สิบ ปีแล้ว ที่เฉินหมิงจิ้ง นักธุรกิจชาวจีนได้ลงทุนถึง สิบสี่ ล้านดอลลาร์ ในการสร้างเมืองสวนสนุกที่มีเพียงผู้คนตัวเล็กอาศัยอยู่ ดังนั้นในปี สองพันเก้า เขาจึงได้สร้างหมู่บ้านที่ไม่ธรรมดานี้ขึ้น มีผู้อาศัยอยู่ในเมืองราว หนึ่งร้อย คน ไม่มีใครสูงเกิน หนึ่งจุดสาม เมตร หรือมีอายุเกิน ห้าสิบ ปี ทุกๆวันสถานที่แห่งนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายร้อยคน โดยชาวเมืองได้จัดการแสดงที่สวยงามเพื่อนักท่องเที่ยว แม้ว่าจะมีบางคนกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ชาวเมืองกลับมีงานทำและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าที่เคย ชาวเมืองที่นี่มีความสุขดี คนงานทุกคนในหมู่บ้านจะได้รับค่าจ้าง สามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อเดือน และมีบ้านให้อยู่พร้อมอาหารฟรี ผู้คนตัวเล็กจากทั่วประเทศ เดินทางมายังที่แห่งนี้เพื่อหาบ้านใหม่และครอบครัวใหม่ ถ้าพวกเขาไม่มีจุดหมายปลายทางอื่น จุดต่อไปของเรายังอยู่ในจีน นี่เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่แปลกตามาก บ้านเกือบทุกหลังที่นี่เป็นวิลล่าสุดหรู มีเฮลิคอปเตอร์ร่อนไปมาเหมือนบริการรถแท็กซี่ในท้องถิ่น ตึกระฟ้าสูง เจ็ดสิบสอง ชั้น ที่มีประติมากรรมสีทองตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางชุมชน และผู้อาศัยเกือบทุกคนล้วนเป็นเศรษฐี นี่คือหัวซี ซึ่งถือเป็นหมู่บ้านที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศจีน จำนวนประชากรมีทั้งหมด สองพัน คน ผู้อาศัยใหม่แต่ละคนในชุมชนนี้จะได้รับวิลล่าขนาดใหญ่ และรถยนต์จากทางการ ภายในชุมชนมีสวนสนุกที่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ชิ้นส่วนจำลองของกำแพงเมืองจีนที่มีคุณภาพสูง และแม้แต่โรงละครโอเปร่า ชุมชนได้รับการดูแลอย่างเข้มงวด และมีแค่บางคนเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปได้ อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครเข้าใจเหตุผลที่แท้จริงของความสำเร็จของชุมชนนี้ เพราะผู้อยู่อาศัยไม่เปิดเผยความลับเกี่ยวกับความร่ำรวย และนักข่าวไม่สามารถเข้าไปได้ถ้าไม่ได้รับอนุญาต เป็นกรณีพิเศษ ชุมชนได้รับความหรูหราดังกล่าว เพราะพวกเขาจ่ายเงินส่วนใหญ่ให้กับรัฐ ป้ายต่อไปของเราคือเยอรมนี เมืองเล็กๆของเนิร์ดลิงเงิน ในแว็บแรกนี่อาจเป็นแค่เมืองธรรมดาธรรมดาในยุโรป ที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม พร้อมกับถนนเล็กๆที่สะดวกสบาย แต่ถ้าคุณมองไปที่เมืองจากระยะไกล มันจะดูเหมือนกับว่าทั้งเมืองส่องประกายระยิบระยับท่ามกลางแสงแดด ทั้งเมืองตั้งอยู่ในปล่อง นานมาแล้วชาวเมืองเชื่อว่าพวกเขาอาศัยอยู่ในปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้ว แต่ในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ นักธรณีวิทยาชาวอเมริกันสังเกตเห็นว่า ปล่องนี้ไม่ได้ดูเหมือนปล่องภูเขาไฟ หลังจากศึกษาเพิ่มเติม พวกเขาได้ทราบถึงความลับของเมืองนี้ เคยมีอุกกาบาตตกลงมาที่นี่เมื่อประมาณ สิบห้า ล้านปีก่อน อุกกาบาตมีความร้อนสูงมาก จนฟองคาร์บอนข้างในกลายเป็นเพชรเม็ดเล็ก เมื่อผู้คนสร้างเมืองนี้บนหลุมอุกกาบาต พวกเขาไม่รู้เลยว่าได้สร้างเมืองนี้ขึ้นด้วยอัญมณีล้ำค่า เนื่องจากเพชรมีขนาดเล็กมากจนแทบจะมองไม่เห็น แต่ชาวเมืองไม่เคยให้ความสนใจกับข้อเท็จจริงที่ว่าทำไมกำแพงเมืองส่องประกายอย่างประหลาดท่ามกลางแสงแดดมากนัก ถนน ร้านค้า บาร์ และบ้านในเมืองถัดไปของเราทุกอย่างอยู่ใต้ดิน นี่คือเมืองเล็กๆของคูเบอร์พีดีออสเตรเลีย เมื่อคุณเข้าใกล้คุณจะเห็นท่อโผล่ออกมาจากพื้น และพ่นควันเป็นลูกคลื่น มีป้ายเตือนทุกคนเกี่ยวกับหลุมที่ไม่ได้ทำเครื่องหมายไว้ มุ่งหน้าตรงไปที่ หรือที่ถูกต้องก็คือ มุ่งหน้าลงไปยังบ้านหลังใดก็ได้ และคุณจะพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่มีพื้นดินมาแทนที่ผนังและวอลเปเปอร์ แต่นี่ไม่ใช่จุดเด่นเพียงอย่างเดียวของเมืองนี้ โอปอที่ขายอยู่ทั่วโลก ส่วนใหญ่ขุดพบได้ในเมืองนี้ มีการพบโอปอชิ้นแรกที่ใต้ดินแห่งนี้ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ตั้งแต่นั้นมาผู้คนก็มาที่นี่เพื่อค้นหาอัญมณีล้ำค่า ที่นี่ไม่มีบริษัททำเหมือง เพราะคุณจะไม่พบโอปอโดยใช้การขุดเจาะสำรวจ ถ้าคุณต้องการพบมัน คุณก็แค่ขุดและค้นหาต่อไป ผู้คนจึงมาที่เมืองนี้เช่าที่ดิน ขุดหลุมและสร้างบ้านใต้ดินซะเลย คุณชอบแมวไหม ถ้าชอบให้ลองมาที่เกาะอาโอชิมะในญี่ปุ่นดูสิ ที่นี่มีแมวเยอะกว่าคนด้วยซ้ำ มีแมวอยู่ทุกที่ และพวกมันอยู่ได้ด้วยปลา ครั้งหนึ่งเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยหนูที่รบกวนเรือประมง ดังนั้นแมวจึงถูกนำมาเลี้ยงมากเป็นพิเศษเพื่อจัดการกับหนู หลังจากนั้นแมวก็กลายเป็นสัตว์ประจำเกาะนี้ และตอนนี้เรียกได้ว่าพวกมันเป็นชาวเกาะอย่างเต็มตัว กีทอนเป็นเมืองเล็กๆในเนเธอร์แลนด์ สถานที่ที่คุณจะไม่ได้ยินเสียงดังไปกว่าเสียงนกร้อง ตามที่ชาวบ้านเล่า ทั้งหมดเป็นเพราะที่นี่ไม่มีรถ พวกเขาจะต้องการรถยนต์ไปทำไม ในเมื่อไม่มีถนน กีทอนถือเป็นเวนิสแห่งเนเธอร์แลนด์ แทนที่จะเป็นถนน แต่กลับมีแม่น้ำสายเล็กๆแทน ชาวเมืองเดินทางด้วยเรือขนาดเล็ก ที่ใช้มอเตอร์ที่มีเสียงเบา เมืองนี้ดูเหมือนสวรรค์หรือดินแดนในนิทาน ด้วยบ้านสวยงามอยู่สบาย มีสะพานเล็กๆ พืชพันธุ์เขียวขจี และดอกไม้นับพันบานสะพรั่ง สำหรับเมืองถัดไปของเรา ลองจินตนาการว่าคุณเป็นชาวประมงบนเกาะเล็กๆของอิตาลีใกล้กับเมืองเวนิส มันเป็นเกาะที่ล้อมรอบด้วยร่องน้ำที่คุณสามารถว่ายน้ำหรือตกปลาได้ แต่เมื่อมีหมอกลงบนเกาะ คุณจะไม่สามารถแยกบ้านของคุณออกจากบ้านอื่นได้ เพื่อแก้ปัญหานี้คุณจึงทาบ้านเป็นสีชมพู ตามคำบอกเล่า นี่คือสาเหตุที่บ้านทั้งหมดในบูราโนมีสีสันสดใส บ้านที่นี่ทาด้วยสีชมพูสดใส เหลือง เขียวเทอร์ควอยซ์ และสีอื่นๆ ทุกๆสองปี ผู้อยู่อาศัยจะปรับปรุงสีทาบ้าน เพื่อรักษาความสวยงามของเมือง ถ้าคุณซื้อบ้านที่นี่ คุณต้องได้รับใบอนุญาตพิเศษในการทาสี และสีจะถูกเลือกตามระบบพิเศษที่พัฒนาขึ้นเมื่อหลายศตวรรษก่อน ผมเดาว่าที่นี่เป็นที่เดียวที่อนุญาตให้สนุกสุดเหวี่ยงได้ แต่อย่าคิดลองทำงานกล่อยที่นี่เข้าล่ะ โอเค ผมพอดีกว่า